ทำประมาณ 20 คลิปค่ะ ถึงจะพูดคนเดียวหน้ากล้องแบบไม่อายเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ทำวิดีโอคลิปกี่วิดีโอดีถึงจะพูดคนเดียวหน้ากล้องได้ใช่ไหมคะ มุ่ยก็ทำอยู่ นานเหมือนกันค่ะ กว่าจะพูดคนเดียวหน้ากล้องได้ ก็คือ ตอนแรกคือพูดไม่ได้นะคะ อาย ก็ประมาณ 20 กว่าค่ะ ถึงจะพูดคนเดียวได้ ส่วนหลักการที่ว่าทำยังไงใช่ไหมคะอันนี้มุ่ยเอาส่วนตัวของมุ่ยมาพูดนะคะ เพราะว่าบางคนก็แบบ พูดไม่ได้อาย คนเยอะๆพูดไม่ได้ ถึงจะพูดคนเดียวบางทีก็พูดไม่ได้ เพราะว่าอาย แต่ว่าของมุ่ยก็คือใช้หลักการที่ว่ามุ่ยจะ จำเรื่องราวที่ว่าเราจะพูดให้ดีค่ะ แล้วก็ทำความเข้าใจ คือไม่เพียงแค่อ่านนะคะ ไม่เพียงแค่อ่านไม่เพียงแค่ท่อง ต้องทำความเข้าใจเรื่องนั้น ให้เรารู้จริงๆ ก็มันก็จะสามารถพูดออกมาได้ให้คนอื่นเข้าใจเรานะคะ แล้วก็ คลิปที่ทำบางคลิปก็คือพูดตรงประเด็นไปเลยค่ะ อยากจะพูดเรื่องอะไรก็พูดไปตรงๆเลย คือจะไม่ เกริ่นมากแล้วก็ไม่ทำให้มันยาวค่ะ คลิปหนึ่งก็มีประมาณของมือก็ประมาณ5นาที10นาที คืออยากจะพูดเรื่องอะไรก็พูดออกไป แรกๆคลิปที่1คลิปที่2ก็คือ ไม่ว่ากันนะคะ ใครๆก็ให้อภัยกันเราอาจจะพูดไม่คล่อง บางทีเมื่อทำคลิปที่ผ่านมาก็เป็น ถ้าไปย้อนดูก็จะเป็นพวกธรรมดาค่ะ คลิป เมื่อทำมาพวกรีวิวครีมทาหน้า กินยาคุม แล้วก็มีหลายคลิปที่ว่า เป็นคลิปฝึกพูดนะคะ แรกๆก็คือมุ่ยจะเป็นคลิปที่ว่าพูดคนเดียว มันตะกุกตะกักค่ะ ให้คนอื่นฟังเขาก็บอกก็พูดตะกุกตะกักบางคนก็ไม่เข้าใจแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็หลายคลิปเหมือนกันค่ะที่พูดคนเดียวประมาณกว่าจะพูดได้กว่าจะพูดเข้าใจพอกลับไปฟังแล้วไม่รู้คนเขาเข้าใจไหม ค่ะ ก็อยากจะพูดก็คือพูดออกไปตรงประเด็นเราอยากจะสื่อสารว่าเราอยากจะพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไร รีวิวครีมก็ใช้ครีมค่ะ ไม่ต้องเกริ่นว่าครีมอันนั้นดีครีมอันนี้ดีแล้วค่อยวกกลับมาหาครีมที่เราจะเอามารีวิว ก็อยากจะรีวิวตัวไหนก็คือพูดออกมาเลย คือมุ่ยใช้หลักการนี้ค่ะ มันก็ทำให้เราพูดได้ แล้วก็อีกอย่างบางคนก็กังวลกับอะไรคะ เสื้อผ้าผม หน้าตาอันนี้ก็คือไม่ใช่ไปขับแท็กซี่มานะคะ คือว่า มันเป็นชุดทำงานของมุ่ยเพราะทุกคนก็อาจจะเห็นมันก็ อาจจะเหมือนคนขับแท็กซี่หน่อยก็คือไม่เป็นไรนะคะ ไม่สวยหรือว่าหน้าตาอะไรไม่เป็นไรก็คืออยู่ที่ความมั่นใจอยู่ที่การพูดนะคะ อยู่ที่การพูด ค่ะของมุ่ยหลักๆก็คือจำเนื้อหาให้ได้ว่าเราจะพูดเรื่องอะไรเราจะสื่อสารเรื่องอะไรไม่ใช่ท่องไม่ใช่แค่อ่านมาท่องมาหรือว่า <coughs> ยังไงก็คือจำเนื้อหาให้มันได้เข้าใจในเรื่องนั้นอย่างถ่องแท้เราก็จะพูดไปเรื่อยๆพูดไปแบบไม่ติดขัดแล้วก็อีกอย่างมุ่ยจะเป็นคนที่ <coughs> ต้องพูดภาษากลางค่ะถึงจะไปได้ ถ้าพูดภาษาบ้านตัวเองภาษาอีสานเนี่ยค่ะ จะตันพูดไปไม่ได้ถ้าคลิปไหนที่มันเป็นหลักการคือมุ่ยจะขอบรรยายเป็นภาษากลางเลยค่ะมุ่ยถึงจะไปได้นะคะเพราะมีบางคนก็ถามมานะคะ ค่ะสองก็คือพูดให้ตรงประเด็น ไม่ต้องร่ายยาวไปหาอย่างอื่นเดี๋ยวมันจะเลยทุ่งออกไปข้างนอกนะคะอยากจะพูดประเด็นไหนอยากพูดเรื่องอะไรก็คือจับจุดใส่ประเด็นตรงนั้นพูดไปเลยค่ะ ค่ะก็ น่าจะเป็น คลิปที่เท่าไหร่แล้วที่มุ่ยทำมาเกี่ยวกับพูดเฉยๆนะคะมันก็มีคอมเมนต์หนึ่งที่ว่าคลิปแรกๆเลยที่มุ่ยหัดทำมันมียอดวิวประมาณ527 ครั้งเลยค่ะคนดูแล้วก็มีพี่เขามาคอมเมนต์บอกว่า เจ๊พูดกระตุกกระตักจริงๆมุ่ยก็เลยไปตอบเพราะว่าต้องขอโทษด้วยนะคะเพราะว่ามันเป็นคลิปแรกที่ว่ามุ่ยทำแต่มุ่ยก็ดีใจมากที่มีคนเข้ามา คอมเมนต์แล้วก็แสดงความคิดเห็น มันเป็นคลิปแรกที่เราทำแล้วมุ้ยก็ย้อนดูคลิปตัวเองเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็พูดกระตุกกระตักจริงๆแล้วเราก็ค่อยพัฒนาปรับปรุงเอาเราอาจจะไม่แม่นเนื้อหาที่เราอยากจะพูดเรื่องนั้น ก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจนะคะเป็นกำลังใจให้กันเพราะว่าทุกคนอยู่ได้ด้วยกำลังใจมุ้ยก็จะไปเปลี่ยนชุดทำงานออกแล้วก็นอนค่ะ พรุ่งนี้วันศุกร์ วันศุกร์วันเสาร์นะคะ <coughs> ขอให้ทุกคนมีกำลังใจทำงานแล้วก็ <coughs> ผ่านอุปสรรคทุกอย่างไปได้นะคะก็ลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ